กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เกม PUBG MOBILE นะครับเขาอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ก็เลยอยากจะมาลองเล่นบ้างนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยคือเขามีการปรับเปลี่ยน ยู ไอ นะถ้าเกิดผมจะไม่ผิดด้านซ้ายบนหรือเปล่าที่จะเป็นให้เลือก map อะตอนนี้มันก็ย้ายมาอยู่ด้านซ้ายล่างแล้ว นี่เห็นไหมครับก็มีแผนที่ที่ผมไม่เคยเล่นด้วยอันแรกนะครับนี่ แล้วก็ map นี้ครับ map เดิมแบบดั้งเดิมแบบคลาสสิกเลยนะฮะเขาก็มีการเปลี่ยนอัปเดตให้มันสวยงามขึ้นก็เปลี่ยนจุดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของการแจกของรางวัลก็เยอะแยะนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เล่นนานแล้วเข้ามาก็มีรางวัลเพียบนะก็ลองเช็คดูแล้วกันที่มันขึ้นจุดๆแดงๆอะไรเงี้ยนะลองเช็คดูครับเพียบเลยแล้วก็ที่ผมเห็นว่ามันมีการเพิ่มเข้ามาอีกส่วนหนึ่งคือนี่ครับ เป็นเหมือนกับโรงโชว์ item เราอะแล้วก็เอาของมาโชว์ได้เอารถเอายานพาหนะเอาปืนมาโชว์ได้เอา ranking มาโชว์ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าแล้วก็อ่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนี่ร้านค้าก็มีการปรับปรุงใหม่ นะครับก็สามารถกดด้านบนก็ได้ครับเนี่ยด้านบนเห็นไหมหรือว่าเราจะสไลด์ซ้ายขวาเพื่อเปลี่ยนหน้าจอของแต่ละหมวดได้นะครับเอาอันนี้คือหลักๆที่เห็นนะที่เห็นด้วยตานะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกันละกันว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับในแฟนเพจเขามีอธิบายไว้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับงั้นก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการเล่นหน่อยกันละกันนะว่าเป็นยังไงนะครับอันนึงอันนี้ผมใช้ GameLoop นะครับก็คือเป็น พี ซี Emulator อย่างเป็นทางการของแท้จากเกม PUBG MOBILE เลยนะครับเนื่องจาก iPhone ผมเนี่ยเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้อัดคลิปแล้วมันค่อนข้างกระตุกครับกระตุกแบบเห็นได้ชัดอะก็เลยเอออัดใหม่ก็ได้ว่าใช้ Emulator แทนกันละกันงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นดูบรรยากาศเกมเลยกันละกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะก็เริ่มได้นะครับผมโดดโพชิงกิที่เก่าเวลาเดิมครับเห็นคนโดดมาเป็นเพื่อนด้วยหนึ่งคนนะครับไม่รู้ใครครับผม โอ้อีกหนึ่งคนครับ เอาล่ะหาปงหาปืนกันก่อนเลยจ้า ไม่มีจ้า เฮ้ยลูกซองมาก่อนก็ยังดีวะ โฮโลมาก่อน โอ้ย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 ปืนพกโอ้โหเขายิงกันแล้ววะ เขายิงกันแล้ววะ ขอพี่หาปืนก่อย หมวก ไม่มีปืนอีก แล้วก็เครื่องนี้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรใกล้โคตรใกล้ โคตรใกล้ครับผม ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ที่เมื่อกี้มันเป็นที่แบบว่าเอาไว้ส่ง quest เว้ย คือพอเราส่ง quest แล้วเราจะได้ของครับมันมันมันสุ่มมาเป็นปืน มีคนอยู่แถวผมนะทำหาตัวไม่เจอ อยู่แถวนี้แหละ นี่ โอ้โหอยู่อย่างนี้ผมเอาหน้าไม้มาใช้ดีกว่า ไปไหนแล้ววะ ไวเป็นลิงเลย น่าจะหล่นไปข้างล่างละ เออ เอาปืนกลหน่อยก็ยังดี นี่ไง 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 รอดูอยู่ มันรอดูอยู่ เอ้ย ยังไงครับ ยังไง พี่เปลี่ยนปืนยิงดีกว่า ล่วงครับผม <laughs> จังหวะเผลอ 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 มีอะไรบ้าง โอ้ เพียบ สกาเหรอ เอาหน่อยก็ดี โอ้โห ช้าไป ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ แหม เออ ดีนะปีนเข้ามาทันก่อน ของเพียบ อุ้ย มีคาด้วยเหรอ อืม เปลี่ยนกับคาแล้วกัน น่าจะเริ่มเงียบแล้วนะฮะ มีคนยิงปืน โอ้โห โดน โดน อันนี้น่าจะบอท ดูจากสภาพแล้วชัวร์ แต่ว่าคนที่ยิงอยู่อีกคนหนึ่งนี่ดิ มันขึ้นผมผ่าน quest เต็มเลย มีอีกหนึ่งคน มันไอคนนี้มันยิงคนอื่นอยู่ นั่นไง เฮ้ย มันหนีไปได้ วิ่งมาเก็บของก่อน ไม่มีอะไรน่าสนใจ ข้าม เหลืออีกคนเดียว เข้าตึกก่อนแล้วกัน quest ผมผ่านแล้วนะ มันแจ้งเตือนอยู่ด้านบนละ เดี๋ยวค่อยไปเอาของ และทีนี้ก็ต้องมาดูกันอีกว่าของมันอยู่ตรงไหน เปิดแผนที่ขึ้นมาดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือผมผ่านแล้วนะ มันก็จะขึ้นมาบอก ก็เดี๋ยวไปตรงนี้กันแล้วกัน เนี่ยแหละครับ หน้าตาเครื่องส่ง quest ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เข้าไปใกล้ๆก็ส่งได้เลยนะครับ และคราวนี้แหละครับ เราจะต้องรอนะครับ คือต้องรอประมาณ ห้าหก วิอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะ ระหว่างที่เรากำลังส่ง quest อยู่ครับ อาจจะโดนหลอยเอาได้ นี่ไง
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
มาแล้ว ครับผม อุ้ย อันนี้ได้คา ด้วยแต่คาผมมีอยู่แล้วเนาะ อาจจะต้องเปลี่ยน scope นิดนึง เปลี่ยนตรงนี้ก็กระไรอยู่แอบก่อน คนเมื่อกี้ยังไม่เคลียร์เลยนะที่ผมว่ารอแป๊บนึงอะยังไม่เคลียร์เลยนะฮะ เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้ เหมือน quest จะผ่านอีก quest หนึ่งแล้วครับ มันก็แจ้งเตือนนะ เมื่อกี้รู้สึกผมจะผ่านสอง quest เลยใช่ปะ เขาก็แจ้งเตือน อ่ะ ก็คือเป็นสีส้ม ก็คือไปส่งได้ มันมีหลายสีนะ มันมีหลายสีเปิดดู ก็แต่ละสีก็จะ quest ไม่เหมือนกัน อ่านเอาก็ได้ครับ ใช้ sniper อยู่บนรถนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ก็คือแค่ผ่านสองใน ก็คือผ่านสอง quest อะมันมีสี่ quest ใช่ป่ะ แค่ผ่านสอง quest มันก็จะสามารถไปรับรางวัลได้ละ ตามจุด เฮ้ย แป๊บนึง สองคนเลยอะแถวนี้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยิงแล้ว อยู่ตรงนี้เลย <laughs> ผมว่าน่าจะบอทนะ โดนยิงแล้วหมอบอย่างเงี้ย อย่าลืมนะผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับ แรงก็ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากอะโอกาสเจอบอทก็มี อืม โอเค รอดไป นี่คือที่เขายิงกันอยู่นะ แหม ก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นอยู่ต่อเลยกันแล้วกันนะครับ คิดว่าในโพชิกิน่าจะเรื่องเงียบละ หารถก่อนละกัน เฮ้ย มีอีกหนึ่ง ผมจะลองคา อย่างนี้บอทแน่นอน <laughs> อย่างนี้บอทแน่นอน ผ่านอีกหนึ่ง quest แล้วเหรอเนี่ย แจ้งกันกระจุยเลย สกา โอเค ว่าจะหารถไม่ได้หาสักที เจอแต่พวกบอทเนี่ยมา ไม่เป็นไรครับ ลุย ต้องรีบเข้าวงก่อน เฮ้ย ผ่านสีฟ้าว่ะ ไปแลกสีฟ้าให้ดูแล้วกัน โอ้โห วงลงตรงนี้แล้วว่ะ อออุ้ย มีรถพอดี แต่ไม่รู้ขับได้ป่ะนะ รับของก่อน ไป รีวอร์ด หกวิ ได้แล้วจ้ะ
You've proven that you're an elite sniper.
เอส เค เอส เหรอ ไม่เอาแล้วกัน แค่นี้แหละ เออ ขับได้แล้วล่ะ ดูจากทรงแล้ว อืม พอเราเข้าไปใกล้ๆมันเด้งดึงด้วย ดึง เจ้านายมาขับเราสิ <laughs> ไปครับ เข้าวงกันก่อนดีกว่า ขับรถมาสักไกลเลยเพื่อมาส่งเสาครับผม ส่ง quest เสา ไป ดูสิ มีอะไรให้พี่บ้างเสานี้
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
อืม เอ็ม เจ็ดหก สอง เหรอ ไม่รู้ work เปล่าวะดิ ถ้าไม่เป็นอ่ะ ลองดูก่อนแล้วกัน กระสุนก็ จะพอปะเนี่ย <laughs> อืม ไว้ว่ากันนะครับ แอบดีกว่า ไงวงก็อยู่แถวนี้ แอบก่อน แอบก่อน มีคนฟาร์มไปยังไว้นะแถวเนี้ย ดูจากสภาพแล้วน่าจะยังนะฮะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย มีอีก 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 มี มีรูปรอยเท้าขึ้น หรือว่าเป็นรูปรอยเท้าของคนนี้วะ คือแบบตกใจอ่ะกำลังแบบดูของอยู่อ่ะ แล้วพวกก็วิ่งมา เขาก็ไม่น่าจะทันตั้งตัวนะ เขาคงไม่คิดว่ามีใครอยู่ในเนี้ย <laughs> เออ ตกใจ <laughs> อันนี้คนแน่นอนโดดโยงๆเนี่ย โอ้ย อุ้ย เหมือนจะเจอคนวิ่งมาไม่ดูตามาตาเรือ แตก ดูของก่อนสิ คนละตัวกับคนเมื่อกี้นะครับ คนเมื่อกี้เขาหนีไปแล้วอะ หายไปไหนไม่รู้ ได้ยินเสียงปืน แต่อย่างไกล เอ้ย ไม่ไกลแล้วล่ะ ไม่ไกลแล้วล่ะ โอ้โห ปืนผม บอทแล้วล่ะอย่างเงี้ย <laughs> ฮัลโหล อ่า อย่างเงี้ยบอท เสียงรถ มันไม่เห็นผม ล่วง โอ้โห ของอย่างฟู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหลัง โอ้โห ไม่ได้โดนหลัง โดนฝั่งนี้ หิวก่อน หิวก่อน เออ โอ้ยังไม่เห็นตัวไง พลาดตรงนี้แหละ เออ มันนึกว่าผมหนีไปแล้ววะดิ เดี๋ยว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  แป๊บนึง เก็บผิด โอ้ย อยากจะบ้าตาย ปั๊มยาก่อน กดไม่ถูกปุ่ม เจอละ เฮ้ย แตก เออ เข้าหัว โอ้ และนี่ก็คือบรรยากาศการเล่นนะครับ ในช่วงเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ครับผม ก็ สุดยอดไปเลยครับ ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่นะฮะ เมื่อกี้กลัวไม่ได้แชมป์ไง <laughs> โอเค ก็ตามนี้กันแล้วกันนะครับ ใครคิดถึงก็กลับมาเล่นได้ครับ ก็มีการอัปเดตเยอะแยะนะครับ มีของรางวัลแจกมากมายนะฮะ ภารกิจก็เยอะ costume ก็สวยนะฮะ ก็อย่างที่เปิดให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้าเป็นตัวผู้หญิงแล้วก็สวยเลย ถ้าเป็นตัวผู้ชายใส่ทรงผมแบบนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็เท่านี้กันแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านโชคดีและเจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสครับ